โฮมโปรหัวหินจัดงาน HomePro Super Expo ส่งท้ายปีค่ะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอิสระพงษ์ทองมณีผู้จัดการโฮมโปรสาขาหัวหิน พร้อมด้วยนางรสสุคนคำไทยสงฆ์ผู้จัดการส่งเสริมการขายโฮมโปรสาขาหัวหิน นายยงยุทธสุขจำเริญ เจ้าหน้าที่ขายโครงการฝ่ายขายกลุ่มธุรกิจและโครงการ นำพนักงานโฮมโปรกว่า หกสิบ คนเข้าร่วมกิจกรรมไหว้ศาลพระพรหมเจ้าที่เพื่อความเป็นสิริมงคล ที่บริเวณด้านหน้าศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังจากนั้นนายอิสระพงษ์ทองมณีผู้จัดการโฮมโปรสาขาหัวหิน ตัดริบบิ้นเปิดงาน HomePro Super Expo ที่จัดขึ้น ระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายยงยุทธสุขจำเริญเจ้าหน้าที่ขายโครงการ ฝ่ายขายกลุ่มธุรกิจและโครงการกล่าวว่า HomePro Super Expo ครั้งสุดท้ายของปีนี้ ตั้งแต่วันที่ สี่ จนถึงวันที่ แปด ธันวาคม งานนี้ห้ามพลาดเพราะเราลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญงานนี้มีการคืนเครดิตเงินคืนสูงสุดถึง หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสามร้อย บาท ให้คุณลูกค้าไปเลยนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจในเรื่องของการใช้ point เรายังคงมีเนื้อเรื่องของการใช้ point ให้คุณด้วยครับ สิ้นปีนี้ใครที่กำลังถูกตัด point สามารถใช้ point ได้สูงสุดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการใช้ point เราลดในเรื่องของสินค้าด้วยนะครับ นอกจากนั้น โฮมโปรยังมีบริการในเรื่องของการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ด้วย นอกจากนั้นยังมีเรื่องของสินค้าที่เป็นซูเปอร์แบรนด์หลากหลายแบรนด์ที่จะมาลดราคาให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าที่นอน อุปกรณ์ห้องน้ำ รวมไปถึงเครื่องมือช่างประตูหลากหลายจริงๆนะครับ นอกจากสินค้าที่ลดราคากับ Super Expo แล้วเรายังมีเรื่องของขวัญปีใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก เรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ ลูกค้าที่กำลังมองหาของขวัญให้กับผู้ใหญ่ หรือรวมไปถึงในเรื่องของพนักงานที่กำลังจะมีงานปีใหม่ที่เกิดขึ้น เรียนเชิญได้ที่ Market Village หัวหินชั้นสอง
สวัสดีครับ ผมชื่อยงยุทธสุขจำเริญนะครับ ก็วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่จะมารับหน้าที่เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องครับ ในเขตพื้นที่หัวหิน และเขตพื้นที่ใกล้เคียงครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ชะอำแล้วก็พื้นที่ปราณบุรีครับ เข้าสู่บรรยากาศดีๆตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ กับ Home Pro Super Expo ครั้งสุดท้ายนะครับของปีนี้นะครับ ต้องบอกอย่างนั้นเป็นของปีนี้นะครับ แน่นอนครับวันนี้วันที่ สี่ ครับจนถึงวันที่ แปด เลยนะครับ งานนี้ห้ามพลาดลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่สำคัญครับ งานนี้มีการคืนเครดิตเงินคืน สูงสุดถึง หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสามร้อย บาทนะครับ ให้คุณลูกค้าไปเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจในเรื่องของการใช้ point เรายังคงมีในเรื่องของการใช้ point ให้คุณด้วยครับ งานนี้สิ้นปีนี้ใครที่กำลังถูกตัด point ผมมีให้คุณสามารถใช้ point ได้สูงสุดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการใช้ point นะครับลดในเรื่องของสินค้าด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้ว Home Pro ยังมีบริการในเรื่องของการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้คุณด้วยนะทุกชิ้นทั้งร้านยังคงมีนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะก็สำหรับท่านใดที่สนใจในเรื่องของการผ่อนนะครับนอกจากนั้นยังมีในเรื่องของสินค้าที่เป็นซูเปอร์แบรนด์นะครับหลากหลายแบรนด์ครับที่จะมาลดราคาให้กับคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นอนนะครับอุปกรณ์ห้องน้ำรวมไปถึงเครื่องมือช่างประตูหลากหลายจริงๆครับ Market Village ชั้นสองเรียนเชิญนะครับสำหรับ Home Pro กับพวกเรานอกจากสินค้าที่ลดราคากับ Super Expo แล้วเรายังมีในเรื่องของเอ่อของขวัญปีใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเดี๋ยวเรียนเชิญทางด้านนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับลูกค้าที่กำลังมองหาของขวัญให้กับผู้ใหญ่หรือรวมไปถึงในเรื่องของพนักงานนะครับที่กำลังจะมีงานในปีใหม่ที่เกิดขึ้นเรียนเชิญครับ Market Village ชั้นสองครับ Home Pro สวัสดีครับ